เรียบร้อยครับผมจบแล้วนะครับ เป็นไงบ้าน สี่จุดห้า เอ็ม ไม่มีเฟย่านะครับ แล้วก็เฟยไม่มี Hr ก็ผ่านได้เว้ยยังไงล่ะสำหรับหมูลองเทสนะครับ รายการนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการหมูลองเทสอีกแล้ว โอเค วันนี้นะครับผมเราก็อยู่นะครับผมกับ ไอ ดี ของเจ๋งนั่นเองนะครับก็เป็น ไอ ดี ของ member นะครับผมนะที่เจ๋งนะครับ request ไปเลยว่าพี่ครับอยากผ่านงูจังเลยครับ <laughs> แต่ผมไม่มีทีมนางฟ้าผมแล้วก็เฟย์เนี่ยก็ไม่มี Hr ผมเฟย่าก็ไม่มี Hr เหมือนกันนะครับผมอาจารย์ลอง test ให้หน่อยได้ไหมครับได้ครับผมจัดไปผมเรามาดู ไอ ดี ของเจ๋งกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไอ ดี ของเจ๋งนะครับ ซี ซี อยู่ที่สี่ล้านห้าแสนนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นบ้านบ้านเล็กเลยแหละคือถ้าเทียบกับว่าสี่ล้านห้าแสนไปตีงูเนี่ยถือว่าบ้านเล็กจัดนะครับนะอ่ะมาดูนะผมเจ๋งนะครับผมนะเฟย์ไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็นะครับผมเฟย่าก็ไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้เฟย่าก็ไม่ได้นะครับเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมเราไป test ดูว่าบ้าน ไอ ดี นี้นะครับเราสามารถบิวนะครับผมทีมที่สามารถผ่านงูทั้งสามชั้นได้หรือเปล่านะครับไปในรายการหมูลองเทสนะครับไป go อ่ะโอเคผมมาแล้วครับโอ้นี่ก็เล่นไปถึงชั้นสองแล้วเนี่ย แต่คงน่าจะฝืดน่าดูนะโอเคผมยังไงรายการนี้ก็เป็นรายการใหม่นะครับผมนะยังไงก็ถ้าสนใจนะผมหรือชอบเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะแล้วถ้าเพื่อนๆชอบมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีสุ่มนะครับผม ไอ ดี ของคนที่มาเม้นด้วยนะครับผมนะก็น่าจะเป็นการเปิดกว้างไปด้วยนะครับผมนะก็อยากลองหลายๆ ไอ ดี นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เล็ก ไอ ดี โตนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์กันไว้นะครับเผื่อจะสุ่มจากคนมาเม้นนี่แหละนะครับโอเคอ่ะโอเคผมไปดูทีมกันครับอ่ะโอเคครับผมเจ๋งก็ใส่เบ็ดไว้ให้นะครับโอเคโอเค <laughs> เจ๋งที่จริงใส่ทีมก่อนหน้านี้ไว้ก็ได้นะอืมแป๊บนะ ทีมนางฟ้าอู้ทีมนางฟ้าไม่มีอะไรจริงด้วยเว้ย <laughs> แย่ละโอเคมีเบ็ดตัวหนึ่งก็ยังดีวะเอ่อมิลินไปครับผมชีออนเนาะทีมที่เราทำคลิปไปไงใช่ไหมเออมิลินชีออนนะครับว่าเราดูว่าบ้านเล็กเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่านะครับนะปัญหาคืออีกตัวนี่สิใช่ปะเราจำเป็นต้องเอาตัวถอนตั้งท่านะครับซึ่งเฟย่าเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่มี Hr ไงพอมันไม่มี Hr นะครับผม skill เดี่ยวมันเนี่ยก็ถอนตั้งท่าไม่ได้ตัวเลือกเรานะครับผมก็อาจจะเหลือแค่เฟยหรือเราลองหาดูแป๊บหนึ่งนะครับต้องบอกว่าผมก็จำตัวละครทุกตัวละครไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้นะครับผมตัวฟิลเตอร์นะครับผมของเกมให้เป็นประโยชน์นะครับถอนตั้งท่าแล้วก็กดไปเลยปึ๊บเอ่อมีดัตดัตคือ ulti อืมโอ้โห <laughs> โอเคเฟยก็ได้วะ <laughs> ตัวอื่นมันแทบจะไม่ได้ปั้นนะครับนะอ่ะโอเคขอดูอุปกรณ์ก่อนนะครับโอเคดาบคีดาบคีดาบคีเลือดคีโอ้ยเลือดป้องนะครับดีครับผมอ่ะเรามาใส่ตัวประสานให้เจ๋งกันนะครับตัวประสานนะครับอันนี้ก็จะเป็น damage หลักของเรานะเพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็นซาริเอลนะครับตามด้วยชีออนนะครับผมอันนี้ใส่ให้เลือดเยอะที่สุดก็พอแล้วนะครับเพราะว่า ต้องยืนนะครับนะบ้านเล็กเราต้องยืนให้ไหวทำ damage ให้ไวนะครับส่วนเฟนะครับผมก็เอา ซี ซี ที่สูงที่สุดละกันนะครับ ทีนี้นะครับผมแน่นอนครับว่าเราจะเอาเบ็ดมาเป็นตัวรับนะครับหรือตัวโดนตัวตีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราอืมจริงๆผมอยากให้เฟย์เป็นเซตเลือดจังแต่ไม่เป็นไรเรามาลดเอ่อเบ็ดลงนิดหนึ่งนะครับโอเคเตรียมอะไรนี่น่ะอืมยังไม่พอ <laughs> อืมยังไม่พออ่ะโอเคขอบคุณมากเจ๋งอ่ะโอเคครับโอ้นิดหนึ่งเหลือการ์ดนะครับการ์ดเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะโอ้โห โล่งโจ้ง <laughs> แต่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอ่านี่นะครับผมจริงๆเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้จะรู้หรือเปล่านะว่าการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดที่ดีมากๆเป็นการ์ดที่แจกในช่วง Percival มานะครับเป็นการ์ดที่ลง PvE ได้เกือบทุกคอนเทนต์เลยนะครับนะด้วยความที่มันเพิ่ม stack พื้นฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพวกพ้องนะครับแล้วก็เมื่อได้รับ damage ถ้าไม่ตายเนี่ยจะฟื้นเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของพวกพ้องคนดังกล่าวเลยซึ่งมันทำให้ทีมเรานะครับถึกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เวลามันฮิวเลือดเนี่ยมันจะฮิวหลังจากโดน ulti เลยทำให้ทีมเรายืนได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะโอเคผมมาสรุปกันนิดนะครับมีมิลินนะครับผมชีออนเฟย์นะครับผมไว้ถอนทั้งท่านะแล้วตามด้วยเบ็ดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับอ่าโอเคมาผมว่าหมูลองเทสเรานะครับจะพาทีมของเจ๋งนะครับบ้าน สี่จุดห้า ล้านผ่านงูทั้งสามชั้นได้ไหมนะครับไปกันเลยอ่ะโอเคผมไปไม่รีรอช้านะครับเพราะว่างูเนี่ยต้องบอกว่าตีกันนานอยู่ <laughs> แล้วยิ่งเราโอ้โหบ้านเล็กบ้านน้อยนะครับนะ โอเคมาดูนะครับว่าจะ one turn kill ได้ไหมนะผมกำลังคิดว่าผมจะเร่ง speed คูณสองดีไหมช่วงเล่นนะครับนะเสียงผมก็จะเป็นมินเนี่ยนนิดนึง <laughs> อ่ะโอเค เอ่อซัดไปเลยครับผมเราต้องเก็บถอนทั้งท่าไว้นะอันนี้ถ้าเราเล่นทีมแบบนี้นะครับด้วยที่เฟย์เนี่ยมันต้องใช้ขั้นสองใช่ไหม เราก็จะเก็บการ์ดเฟย์ไว้ระดับหนึ่งนะครับในการถอนทั้งท่านะ อ่ะดู damage ครับผมว่าไหวเปล่า โอเครู้เรื่อง <laughs> เอ๊ damage ไม่น่าจะ อือหือไม่น่าจะ one turn kill ได้นะ โอเคน่าจะตั้งสองสาม turn นะ <laughs> โอเคครับผม ก็นะครับผมนะผมจะทำเอ่อ อะไรนะเขาเรียก Timestamp ป่ะในการข้าม ข้ามข้ามชั้นต่างๆไว้ให้นะครับก็เผื่อใครอยากไปดูชั้นอื่นนะครับผมนะก็สามารถข้ามไปได้นะครับนะ โอเค โอเคได้มาแล้วนะครับ ตีก่อนเลยฮิวหน่อยนะครับเบ็ดก็โหไม่ไหวนั่นน่ะ โอเค เรียบร้อยครับผมสำหรับเฟสแรกนะครับเฟสแรกนี่ก็ลำบากนะ <laughs> เฟสแรกนี่ก็ลำบากนะมาดูนะผมว่าเราจบสามชั้นไหวหรือเปล่านะครับ โอ้ถอนทั้งท่ามายับยับเลยนะครับเราถอนให้หมดเลยนะครับนี่แหละสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็มิลินปิดท้ายนะครับผม อ่ะ ถอนไปนะครับ ถอนไปอีกนะครับนะก็ชั้นแรกเนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะครับเราก็ถอนยาวๆได้เลยนะครับแปะเข้าไปนะครับเพื่อฮิวเลือดนิดนึงนะครับนะเพราะเบ็ดจะตุยอยู่แล้วนะ โอ้โอเคมิลินแบกใช้ได้นะ ฮึบ อือหือ เออโอ้ <laughs> เสียวเหลือเกิน โอ้โหสองสามจะไหวไหมเนี่ย ไม่รู้แล้ว แต่ก็ลองดูก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค รวมการ์ดไปครับ ฮิวครับผม ulti เฟไปตึงๆ อืม ต้องบอกว่าเฟที่ไม่มี Hr นี่ก็ คือทำหน้าที่ถอนตั้งค่าจริงๆอะ <laughs> เออ ใช่ปะแม่งทำหน้าที่ถอนตั้งค่าจริงๆอะนะ จริงๆอะโคตรแบบทำหน้าที่ถอนตั้งค่าเลยว่ะ เออ ผมบอกไม่ถูกว่ะ โอเค เฟที่ไม่มี Hr คือหน้าที่ถอนตั้งค่าแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ะ เข้าใจบ้านเล็กแล้ว <laughs> โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไรครับผมไหม โอเค เออ โอเคครับผม เฟสที่สามนะครับของชั้นแรกนะครับ ก็ถือว่าไวอยู่นะ แล้วก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะเจ๋ง ก็ลองดูนะครับ โอเค อันนี้เราก็ใช้นะครับผมนะ skill เดี่ยวไปแล้วก็เดี่ยวสักใบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะถอน passive ของเบ็ดที่โดนอยู่นะครับ คือเฟย์มันตีไม่แรงเว้ย เออ เราเลย อุ้ยอุ้ยอย่าแรง อย่าแรง อย่าแรงเกิน อย่าแรงเกิน โอเค กด passive ไปนะครับ เหลือศูนย์เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็ปิดได้เลยนะครับนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล็งผิดตัวเปล่า <laughs> เออ ต้องเล็งคนนี้สิ อือหือ โอเค อ่ะ ฮิวครับผม ซัดไปเลยครับ จังหวะนี้นะครับนะ น่าจะปิดได้อยู่นะ ถ้าผม ผมก็ไม่รู้ damage นี่หว่า <laughs> อืม อ๋อ โอเค ปุ๊บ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  โอเค แล้วก็มิลินซัดไป เออ โอเคครับผม ชั้นแรกก็ถือว่า easy นะ ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมนะ โอเค มาดูชั้นที่สองนะครับ ว่าจะเป็น ว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ ฝากนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ คอมเมนต์พลังบ้านไว้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมีโอกาสนะผมจะสุ่มจากผู้เล่นนะครับ ถ้าคอนเทนต์นี้ได้รับความนิยมนะครับนะ อี พี ที่สอง สาม สี่ ก็แล้วแต่พวกคุณเลย มา โอเค อันนี้แหละครับ สนุกแล้ว <laughs> บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับนะ เพราะว่านะครับผม อันนี้เราต้องทำ damage นะครับผมเพื่อปิดนะครับ แล้วก็ อืม อ่ะ ลองดูว่าสามารถปิดได้ไหมนะครับ ปึ๊บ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  แล้วต้องล้างด้วยเบ็ดนะครับ ตามด้วยปิดด้วยเบ็ดด้วยนะ ลองดูว่า โอเค one shot ไม่น่าไหว น่าจะปิดได้ใน phase ต่อไปมากกว่านะครับ อ่ะ โอเค เอ๊ะ ผมกำลังคิดว่าทำไมผมไม่ลองก่อนนะ เออ ไม่แต่ถ้าลองก่อนมันก็นะใช่ไหม ก็ไม่ใช่ช่องหมูลองเทสสินะ อุ้ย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 โอเคเดี๋ยวนะ อันนี้ปิดได้นะครับ อืม ไม่ใช่เราต้อง ฮึบ ฮึบ ไม่ได้ อืมผมกำลังคิดว่าทำยังไงให้ให้แบบว่า ให้เราขึ้นไปเฟสต่อไปแล้วเรายังได้ฮิวอยู่ <laughs> โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรอะ ปั๊บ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 แล้วก็ ปั๊บอีกสักทีอะ ตีไป โอเค แล้วก็ล้างนะครับเรียบร้อยครับผม อ่ะ นี่แหละประเด็นนะครับผมนะ เฟสที่สองชั้นที่สองครับทีนี้ชีออนเนี่ยจะเป็นเป้าแล้ว ผมว่าผม ผมว่าผมปิดให้ไวน่าจะ ดีกับทีมเรามากกว่านะครับแล้วก็รีบรีบนะครับรีบเอาเบ็ดมานะครับเพื่อบัฟเบ็ดนะครับ อ่าโดนห้ามฮิวไปแล้ว เออโอเคถือว่า damage แรงอยู่ ฮิวเออโอเค แล้วก็โอเคเราวนเบ็ดไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ก็ ชีออนน่าจะยืนไหวอยู่นะครับ น่าจะรับ damage ได้ไหวอยู่นะ โอเค ไหวปะน่ะ โอ้ <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เรา เราไม่มีถอนตั้งท่าเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ปั๊บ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 เราใช้ปั๊บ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 นะครับ อืมมิลินสามารถจบให้เราได้หรือเปล่า ผมว่ามิลินน่าจะมีโอกาสจบให้เราได้มากกว่าเพราะฉะนั้นผมจะใช้มิลินละกันนะครับ ปั๊บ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 อืมเอ้น่า test มาก่อนนะเราเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมฮิว ไปอือหือ อือหือชิบหายแล้วเออปิดให้ได้ไหมเนี่ย โอเค <laughs> โอเค เอาล่ะคราวนี้มาลำบากกับเฟสนี้แล้ว ในการที่จะทำ damage ให้ผมให้ถึงนะครับ อ่าโอเคโอเคยังได้อยู่ <laughs> ล้างได้อยู่อะ แล้วก็อือหืออือหือเราเก็บการ์ด เก็บการ์ดนี่ไว้ก่อนเลย <laughs> เก็บการ์ดกันสามไว้ก่อนนะครับผมทิ้งไปโอเค เฮ้ยผมลืมว่ะผมต้องใช้เบ็ดนี่ว่ะเพื่อจะวน ulti นะครับไม่เป็นไร <coughs> เออเป็นไงล่ะ อื้อหือ ยับยับว่ะ โอเคต้องใช้เดี่ยวสามใบแต่เราไม่มีเดี่ยวสามใบเลยนะครับอันนี้แย่นะครับนะ นี่แย่มากเฮ้ยมีอยู่นี่หว่าใช่เรามีอยู่เรามีเดี่ยวอยู่สามใบ โอเคเรามีเดี่ยวอยู่สามใบ ปึ๊บ ใช่นี่ครับเดี่ยว <laughs> คือมันรวมมันติด้วยไงประเด็นเนี่ย โอเคค่อยยังช่วยอยู่ โอเค
相手になってあげましょう。
อ่าล้างให้หน่อยนะครับโอเคสวยสวยสวยยังได้อยู่โอ้ขอบคุณครับ <laughs> นี่แหละโอ้อะฮือนะครับ อือหือยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้ยังได้อยู่ <laughs> โอเคโอเคเราต้องใช้เบ็ดตีรัวๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะพยายามอืมเรามีล้างนี่หว่าใช่ลืม แล้วก็เราต้องการไม่ต้องถอนตั้งท่าเพราะฉะนั้นมิลิมตีไปเลย ล้างหนึ่งทีครับผม แล้วก็เบ็ดตีไปเพื่อฮิวนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องโดนตีแล้วทีนี้เนี่ยผมจะให้สังเกตว่าหลังจากเราโดนตีเนี่ยเราจะได้ฮิวทันทีเลยเดี๋ยวคอยดูนะ โอเค ตาหน้าปิดได้ละ ถอนเฟรทำไมเนี่ย สังเกตนะครับตุ้มแล้วก็สังเกตปะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเลย ฮ่าเห็นปะนั่นแหละ <laughs> มันจะได้ฮิวทันทีเลยเว้ยการ์ดเนี่ยครับนั่นแหละคือข้อดีของมันนะครับ โอเค ฮิวนะครับแล้วก็เราน่าจะปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะฮิวนะครับปั๊บ ปั๊บ ปิดได้ไหมนะ ผมเชื่อว่ามิลินอ่ะมัน damage แรงพอเว้ย ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไหนก็ตามตอนนี้นะครับนะ โอเคครับผมเรียบร้อยผมสำหรับชั้นที่สองนะครับสำหรับ ไอ ดี สี่จุดห้า เอ็ม นะครับนะ เป็นไง ไม่ยากใช่ไหม อ่าชั้นสามเนี่ยประเด็น <laughs> ชั้นสามนี่เลยประเด็นนะ <laughs> เฮ้ชั้นสามนี่คือแค่เฟสแรกนี่ผมก็ปาดเหงื่อแล้วนะ โอเคลองดูครับผมไป ถ้าผมรีเนี่ยผมจะบอกว่ารีนะแล้วก็รีกี่รอบก็แล้วแต่นะครับนะอ่ะโอเคมา ชั้นสามมามามาใช้ skill อย่างละใบไป skill อย่างละใบอย่างละใบอย่างละใบ อ่ะอย่างละใบโอเคเพื่อเอา ulti นะครับ โอเค เออ เออ skill อย่างละใบไป โอเคเบ็ดสวย โอเค โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เบ็ดได้ ulti แน่ๆนะครับตาต่อไปนะครับแล้วก็ เบ็ดได้ ulti แน่ๆแล้วก็ เฟได้ ulti นะครับแล้วก็ มิลินก็ได้เราต้องเลื่อนชีออนใช่ไหม เลื่อนชีออนแล้วก็ ปั๊บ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  ใช้มิลินสักใบหนึ่งโอเค เออ ฮิว
邪魔するでないぞ。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค สวย อ่ะ ปึ๊บ โอเค ได้อยู่นะ โอเค อ่ะ รอบนี้มันจะตั้งท่า เพราะฉะนั้นการ์ดที่เราใช้นะครับผมจะโดนแบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ buff นี่แหละนะครับ แล้วก็ ตัวที่น่าจะ โอเค ตัวเก็บถอนตั้งท่าไว้ก่อนนะครับ ใช้เฟไป แล้วก็ใช้ชิออนไปสักหนึ่งใบเนาะ อืม ชิออนผมรวมดีกว่าวะ ผมว่าผมรวมดีกว่าวะ เพราะใช้ไปมันก็ไม่ไม่ค่อยได้อะไรเลย อ่ะ โอเค เพื่อได้ ulti นะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เฟทิ้งไป โอเค แล้วก็เราจะได้ ulti ทั้งสามตัวมา เฮ้ยสี่เลย โอเค สวยครับ อืม โดน ulti แล้วเด้งเลือดทันทีอ่าเป็นไง นี่แหละ ฟาดเล็กก็ผ่านได้เป็นไงล่ะ โอ้ ชั้นสามก็กระจอก ต้องไปวัดกันที่เฟสสอง <laughs> โอเค ถ้างั้นก็ตัด ulti เดี๋ยว ulti เฟต้องไว้ท้ายใช่ไหม โอเค ulti เฟต้องไว้ท้าย แล้วก็ เราฮิวไปเลยดีไหมนะ เราฮิวไปเลยไม่ได้ เพราะว่าเราติดเชื้ออยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะฟาด จะฟาดชิออนไปแล้วกันนะ โอเค เพื่อความว่ามันตายชัวร์นะครับนะ โอเค น่าจะชัวร์แหละ <laughs> น่าจะชัวร์แล้วแหละ
相手になってあげましょう。
โอเค เออ เรียบร้อยครับผมนะ อ่ะ อันนี้เราใช้ skill ฟื้นฟูไม่ได้นะครับ แต่เราฮิวได้ไงประเด็น นี้ก็ถอนตั้งท่าไปครับผม แล้วก็ ผมว่าผม ซัดเลยดีไหมนะ ซัดเลยดีกว่าครับผม เราต้องหาการ์ดถอนตั้งท่าเพิ่มนะเนี่ย โอเค เออ ซัดไป โอเค โอ้ โอเค ชิบหายตีเฟเหรอ แย่ละ ไม่ใช่ละ เฮ้ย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 ตีผิดตัวไอ้หนุ่ม โอ้ย ใจเย็น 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 โอเค วนไหมครับ วนไปครับ วนไปครับ เฟต้องใช้ skill โอเค วนไป วนไป มิลิน โอเค วนไป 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 ใจเย็น ใจเย็น เราผ่านได้ เราผ่านได้ชัวร์ อ่ะ โอเค ตีเบ็ดแล้ว สวย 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 เฮ้ย อย่ามึงย้อนกลับมาเฟยดิ <laughs> อ่า โอเค ถอนตั้งท่าไปครับผม แล้วก็ อันนี้เราซัดไปเลยนะ ซัดไปเลย เออ ถอนไป เออ แล้วก็อันติ อืม ยับยับ อีกทีหนึ่ง อืม ยับยับครับผม ตูม ตูม เอาดิ โอ้ย โดนขโมยแย่ละ ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ไหว เออ เออ ไม่ไหว ตัวแตก
A few moments later.
โอเคครับผม เราขึ้นมาเฟสที่สองนะครับ รีรอบที่หนึ่งนะครับผมนะ ต้องบอกว่า ตอนนี้เราขึ้นมาด้วยความค่อนข้างแย่นะ เออ ค่อนข้างแย่รอบหนึ่งนะ แต่ก็อย่างน้อยก็มีถอนตั้งท่านะครับ ต้องบอกว่าเล่น ไอ ดี นี้นะครับ ที่เฟย์ไม่มี Hr แล้วก็ไม่มีตัวเฟย่านะครับ ถอนตั้งท่าโคตรสำคัญเลยนะ แล้วก็อันนี้ถอนตั้งท่าก็ดันไม่ขึ้นอีกนะครับ แย่ไหม โคตรแย่ <laughs> แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร อึ๊บ อื้อหือ ถอนไป เพื่อทำ damage นะครับนะ
相手になってあげましょう。
แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ โอเค
邪魔するでないぞ。
มิลิน สู้ๆลูก เออเฮ้อ ทำ damage ให้พ่อหน่อย โอเค โอ้โห เล็งเฟย์อีกแล้ว เป็นอะไรกับเฟย์วะเพื่อน ฮะ โอเค เฟย์มันเลือดน้อยมาแหละ แต่ว่าโอ้โห มึงอย่าเล็งมันมากได้ไหม มันทำอะไรผิดวะเนี่ย <laughs> ปวดหัวจริงๆเลย เดี๋ยวนะ ผมก็ต้องใช้อยู่ดีสินะ แล้วก็ เอ๊ะ ผมจะเบิ้ลสองเลยดีไหม damage สองใบน่าจะแรงกว่า ผมคิดว่า ถ้ามันปลดแล้ว ผมว่าสองใบแรงกว่า โอเค เราไม่มีถอนตั้งท่าก็จริงนะครับ แต่ผมจะบอกวิธีลับให้พวกคุณได้รับรู้ไว้นะ คุณดูไว้นะ
相手になってあげましょう。
อึ๊บ เอ๊ะ หรือว่าเดี่ยวแรงกว่า ไม่สิ ปลดนี้หมุนพายุน่าจะแรงกว่า โอเค โอเค อ่ะ ถ้าเราไม่มีถอนตั้งท่านะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ สำหรับการผ่านเฟสนี้นะครับ ก็คือ ยัด damage แม่งไปเลย <laughs> โอ้โห คุณจะสนใจอะไรอ่ะใช่ไหม ในเมื่อมันไม่มี ให้คุณเนี่ย คุณก็ยัด damage แม่งไปเลย นี่แหละครับความลับของผมกัปตัน ไม่ต้องมาถอนตั้งท่ารอบที่สองอะไรหรอกยัด damage ไปเลย เออ เออ เรียบร้อยผมแต่ปัญหาคือเฟสที่สามเนี่ยเราก็ต้องหาถอนตั้งท่าอยู่ดีนะ อันนี้แหละประเด็นนะครับกัปตันครับผมว่าเราจะหาถอนตั้งท่าในเฟสที่สามได้ไหมนะครับ เห็นไหมไม่ขึ้นสักแอะนะครับนะสุดยอดปะล่ะเออสุดยอดปะล่ะ ไม่ขึ้นสักแอะนะผมบอกเลยสุดยอดแม่ <laughs> ไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยดูเห็นไหม เออ เออปาดเข้าไป อือหือนะครับ ถอนตั้งท่าน่าสุดยอดเลยยังไม่ขึ้นอีกยังไม่ขึ้นอีก กูเลยเหนื่อยมึงจริงๆเลย <laughs> ยังไม่ขึ้นอีกถอนตั้งท่านะครับนะเนี่ยเราก็เราก็จะมาเราก็จะมาตายกับอะไรอย่างเงี้ยนะผม เชื่อว่าโอเคยังยังได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่เราอย่าเพิ่งท้อ อย่ายอมแพ้นะครับ อย่าอ่อนแอ แม้ว่าวันนี้จะจั่วการ์ดไม่ขึ้นนะครับ อะไรไงเราต้องลดเกรดให้เยอะที่สุดไว้ก่อนนะครับ ชีวิตยังมีค่านะครับผมเราต้องทำ damage ให้ได้เยอะที่สุด อ่ะ อุ้ยมาแล้ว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 หนึ่งใบหนึ่งใบเท่านั้น <laughs> มาแล้วหนึ่งใบ โอ้โหแล้วเบรกก็หายไปนะครับ มาแล้วหนึ่งใบก็ยังดีวะ โอเคหนึ่งใบทีนี้ต้องหาเพิ่มใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ my god <laughs> โอ้ยพระเยซูพระก๊อตพระวีนพระอะไรก็แล้วแต่ผมครับผมครับผมครับผมผมครับผม ผมครับที่ที่ทำให้ทำให้ลูกค้า โอ้ทำให้ข้าพเจ้าได้มีวันนี้ <laughs> สุดยอดไปเลยนะครับนะโอ้โห น้ำตาตูจะไหล เดี๋ยวนะไม่ได้สิใช้เบ็ดตีไป ดีป่าวะ อ่า ตัดเดียวเดียว เดียวผมว่าน่าจะแรงพอเพื่อล้าง debuff แล้วก็ heal หนึ่งทีเอ๊ะ โอ้โหน้ำตาจะไหล สุดยอด เออ เบ็ดทีนึงเออ อย่างน้อยก็ฮิวขึ้นมา สวย โอ้โห โอ้ อย่าลบการ์ดนะ เออ <laughs> ตั้งตั้งไปเลยมึงจะตั้งท่ากี่ทีก็ตั้งไปเพื่อนตั้งไปเลยนะครับตั้งไปเลยนะครับ ถอนตั้งห้าเรียบร้อย Congratulation นะครับผมนะ บอกแล้วว่าบ้าน สี่จุดห้า เอ็ม นะครับผมนะ กับหมูลองเทสนะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ถึงเวลาแล้วครับ นี่แหละถึงเวลาแล้ว <laughs> ถึงเวลาสักทีนะครับนะ อื้อหือแต่เราถือว่าเรารีไปน้อยนะ รีได้รีไปแค่รอบเดียวเองนะครับ โอเค เราจะเน้นเลือดเต็มเลยนะ จัดเลือดเต็มได้ไหมนะ เลือดเต็มได้อยู่แล้ว โอเค ตัดไปครับผมไป เอาแบบเลือดเต็มเต็มคิวเยอะๆ ผ่านแบบเลือดเต็มไปเลย ตุ้ม ตุ้ม เรียบร้อยครับผม จบแล้วนะครับ เป็นไง บ้าน สี่จุดห้า เอ็ม ไม่มีเฟย่านะครับ แล้วก็เฟไม่มี Hr ก็ผ่านได้เว้ย เป็นไงล่ะ สำหรับหมูลองเทสนะครับ รายการนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม อ่ะโอเคผมสรุปนะครับผมนะ อันนี้ผมก็จะสรุปให้เจ้าของ ไอ ดี นะครับ เพื่อให้เขานะครับผมได้เอาไปลองเล่นต่อนะครับ หนึ่งนะครับ เอ่อ เฟสหนึ่งเฟสสองไม่มีปัญหา เฟสสามเนี่ยจะมีปัญหาที่ชั้นสองและสามนะครับ ที่เพื่อนต้องหาถอนตั้งท่านะ ส่วนชั้นที่สองของเฟสที่สามเนี่ย แนะนำว่า ใช้ ulti หรือใช้ damage ปิดใน turn หนึ่งและสองให้ไวที่สุด เพื่อที่จะไม่ต้องหาถอนตั้งท่านะครับผมสองรอบนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะเนาะ แล้วก็ถ้าใครนะครับผมอยากให้ได้ ไอ ดี ตัวเองนะครับผมมาออกในรายการหมูลองเทสนะครับ ก็เม้นต์นะครับผมพลังบัญชีไว้นะครับ แล้วก็ชื่อตัวละครไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มจากคอมเมนต์นะครับผมนะ โอเคครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามนะครับผมนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเล่นเกมให้สนุกครับผมครับ